สวัสดีครับพี่น้องครับ เช้านี้นะครับจะพาพี่น้องมาเบิ่งบักพร้าวน้ำหอม เป็น บักพร้าวน้ำหอมสายพันธุ์ หอมใบเตยครับ ผมปลูกไว้อายุได้1ปีพอดีแล้วครับพี่น้อง ให้มาเบิ่งครับ อันนี้ผมก็สิใส่ ขี้ไก่ครับ ปลูกบักพร้าวนี่บักพร้าวก็สิมักทนความเค็มแหน่จักหน่อยเด้อครับพี่น้อง นะครับให้เฮาหาขี้ไก่ ขี้ไก่ฟาร์มนี่แหละครับ เขาก็สิมีแกลบปนจักหน่อยนะครับให้มาใส่แบบนี้นะครับ บักพร้าวเฮาก็สิงามได้ไวนะครับอันนี้อายุ1ปีครับพี่น้อง ก็มีหลายต้นครับปลูกพร้อมกัน1ปีเนี่ย10กว่าต้นครับเพราะว่าบางต้นนี่มันห่างไกลน้ำครับฟังพุ่น ก็ที่น้ำมันแห้งครับบ่มีน้ำรด ก็เลย อยาก ต่ำกว่านี้จักหน่อยเพราะว่าคลองนี่ครับน้ำผมบ่แห้งจากเตี้ยเพราะว่าโซลาร์เซลล์ลงมานี่ครับนี่ แผงโซลาร์เซลล์อยู่นี่ครับ ลงมานี่ครับ ปล่อยใส่นี่แล้วก็ให้เสียให้เขาล่นไปเรื่อยๆแต่ว่าช่วงหน้าแล้งนะครับ โอกาสล้นบ่มีเพราะว่าเขาใส่น้ำหลายนะครับคลองนี่ก็สิยาว ไปพี่ครับ อันนี้ของผมได้5ปีแล้วครับนี่ มะพร้าวน้ำหอมนะครับชุดนี้ได้ขายไปหลายรอบแล้วครับ เริ่มขายมาตั้งแต่3ปีนะครับ อันนี้ปีที่5ครับเข้าปีที่5ครับแต่ว่า ต้นนี้ค่อนข้างที่สิดกครับพี่น้อง แต่ว่าช่วง ฤดูหนาวที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่ก็ ค่อนข้างที่สิบ่ได้ครับหนาวจัดบ้านเฮาครับเฮ็ดให้บักพร้าวแตกหลายครับ หน่วยงามๆจังซี่ครับก็แตกครับ เพราะว่าเขาเกิดว่า เพิ่นว่ามันหนาวจัดว่าซั่นว่าบ้านเฮา นะครับ สวนใหญ่ๆเพิ่นก็เสียหลายคือกันนะครับที่นี่ผมก็ได้ปลูก แซมไว้นะครับ ข้างคลองน้ำจังซี่แหละครับปลูกบักพร้าวอันนี้ แรกๆเฮาบ่ฮู้เนาะเฮาปลูกสูงโพดครับนี่ ปลูก จริงๆแล้วต้องปลูกใจแบบนี้ครับใกล้ๆน้ำแบบนี้ครับ ปลูกลงมาประมาณนี้ครับนี่ อันนี้ถูกต้องครับนี่ ปลูกบักพร้าวให้ริมน้ำแบบนี้เด้อครับพี่น้องก็ เฮามาเฮ็ดเกษตรใหม่ๆเฮาก็สิบ่รู้ ปานใดนะครับก็เลยปลูกสูงในจักหน่อยแต่ว่าเฮาก็มีใส่น้ำหดเอานะครับ ก็เบิ่งครับ ต้นนี้นี่ดกมาตลอดเลยครับพี่น้อง รอบนี้นี่ติดหลายจันครับแต่ว่าการดูแลก็ต้อง ตอนนี้ผมก็บ่ค่อยได้ดูแลปานใดครับแต่ว่าด้วงค่อนข้างเขาสีแห้งนะครับ อันนี้ปลูกไว้แถวนี้ครับ ติดตะฟังน้ำเลยครับติดคลองน้ำ อายุ1ปีนะครับ ก็ ถือว่าโอเคอยู่ครับ1ปี ก็หน้าฝนนี่ก็ต้องหมั่นใส่ปุ๋ยจักหน่อยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ มีขี้ไก่ครับหว่านรอบๆนะครับ ส่วนต้นนี้ครับ ผมบ่ได้แหตั้งใจเอาไว้หรอกครับ เพราะว่ามันเกิดมาแล้วมันเป็นต้นผูครับ มันชะลูดยาว แล้วก็เบิ่งทรงแล้วเขามันเป็นบักพร้าวผู มันบ่แม่นบักพร้าวน้ำหอมเตี้ยนะครับ ผมก็เลยตัดยอดเขาไว้นะครับบ่ให้เขาเกิดนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วงามครับต้นเนี่ยแต่ว่าผมบ่เอาไว้บ่เสียดายนะครับ ก็เลยเอาออกครับ ตัดถิ่มนะครับ ก็เลยปลูกแซมใหม่นะครับ นี่คือ สวน ป้อมสุวรรณบ้านสวนนะครับ ผมก็เฮ็ดของผมไปนะครับ แต่ว่าต้นนี้พี่น้องให้เบิ่งครับ ด้วงไฟลงครับ เอาบ่อยู่แล้วครับจังใดก็ตายครับ แบบนี้จังใดก็ตาย100%ครับ อันนี้แหละคือครับปัญหาของการเฮ็ดสวนบักพร้าวนะครับ ด้วงไฟลงนะครับ บ่สามารถที่จะเอาขึ้นได้นะครับ เพราะว่าเราบ่ได้หยอดยาตั้งแต่แรก ที่นี่ มันก็น่าสิอยู่ข้างในนะครับ ผมก็ต้องจัดการว่าต้องเอายาขึ้นไปหยอดก่อนนะครับ ถ้าบ่เอามาหยอดเขาบ่ตายเนี่ยเขาสิแพร่กระจายนะครับ ในสวนบักพร้าวเฮา นะครับ อันนี้ที่ตายลงนี่ คือตั้งใจเอาลงครับพี่น้อง บ่ได้ว่าเป็นด้วงไฟเด้ ผมเอา ตัดยอดเขานะครับแล้วก็เอายาหยอดเพราะว่ามันเป็นบักพร้าวผู บางคนว่าบักพร้าวผูเป็นยังไงมันเป็นหน่วยอยู่ครับ แต่ว่ามันสูง สูงชะลูดมันบ่แม่นบักพร้าวน้ำหอมนะครับบ่แม่นบักพร้าวเตี้ย ผมก็เลยบ่เอาไว้นะครับปลูกแทนไหมบ่ต้องเสียดายครับพี่น้องบักพร้าวผูมัน อันนี้เฮ็ดจังใดจังสิเอาลงได้ก็ขึ้นไปตัดใบมันออกเบิดเลยครับ ตัดใบออกเบิดเลย ตัดใบตัดยอดออกเบิดแล้วปะนี้ การทำลายเขาบ่ให้เขาใหญ่ต่อกับใส่ยาหยอดเท่านั้นแล้วครับ ยาดูดซึมครับหยอดลงยอดเลยครับ หรือว่าเอาสว่านเจาะต้นเขานะครับ สว่านเจาะต้นจาก3หูครับ เจาะรอบนี้ครับ3หูแล้วก็เอายา ดูดซึม ฉีดเข้าไปครับ ก็ที่เฮ็ดให้บักพร้าวเขาตายนะครับเพราะเขาก็สิดูดขึ้นน้ำเลี้ยงขึ้นไปเลี้ยงนะครับ ก็เป็นยานะครับ อันนี้วิธีการ กำจัดต้นบักพร้าวครับ เพิ่นบอกมาก็ต้องเฮ็ดแบบนี้แหละครับ เพราะว่าเฮาบ่ต้องเอาไว้แล้ว แต่ก็บ่น่าจะมีผลกับต้นอื่นนะครับ เพราะว่าเฮา เอาลงเฉพาะต้นนะครับอ่ะ ให้พี่น้องเบิ่งประมาณนี้ครับ เลาะสวนจักหน่อยตอนเช้ามานะครับเมื่อวานนี้เมื่อก่อนนี่ฝนตกนะครับ แต่เมื่อคืนนี่ส่งปล่อยๆออกมานะครับอ่ะโอ้ อ่ะคลิปนี้ประมาณนี้ครับพี่น้องขอบคุณครับ